พรีมไม่เคยว่ายน้ำมาก่อน เพราะในยุคอดีตที่เธออยู่ หญิงสูงศักดิ์ไม่ค่อยได้ลงน้ำกันจริงๆ เธอจึงตัดสินใจลองหัดว่ายน้ำที่สระส่วนตัวของณดล ง่ายมาก ข้าต้องทำได้แน่ๆ เธอประกาศด้วยความมั่นใจ ก่อนจะก้าวลงไปในน้ำ สามวินาทีต่อมา ช่วยข้าด้วย ข้าจมแล้ว พรีมโบกมืออย่างทุลักทุเล ณดลรีบกระโดดลงไปช่วย และในที่สุดเธอก็มาอยู่ในอ้อมแขนของเขาแบบใกล้ชิด จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจ พรีมหน้าร้อนเผารีบผลักตัวออกทันที ข้า ข้าแค่ลองดูว่าตัวเองรอดหรือเปล่าเท่านั้นเอง ณดลหัวเราะ เธอเรียกจมน้ำว่าการทดลองเหรอ ณดลชวนพรีมเล่นเกม วี อาร์ เป็นครั้งแรก พรีมตื่นเต้นมาก และคิดว่ามันคือเวทมนต์ของโลกยุคนี้ เจ้าบอกว่านี่เป็นสนามรบเสมือนจริง อย่างนั้นหรือ ข้าจะชนะให้ดู ณดลหัวเราะ เธอมั่นใจจังนะ เมื่อเกมเริ่ม พรีมเอาจริงเอาจังมาก เธอวิ่งไล่ยิงศัตรูในเกมอย่างดุเดือด แต่ในความจริง เธอกำลังวิ่งชนเฟอร์นิเจอร์ไปทั่วห้อง ณดลพยายามจะหยุดเธอ พรีม หยุดก่อน เดี๋ยวชน โครม เธอชนโซฟาและล้มลงไปทั้งตัว ณดลถอนหายใจพร้อมหัวเราะเบาๆ เธอควรเล่นเกมให้อยู่กับที่มากกว่านี้นะ ณดลต้องไปร่วมงานกาล่าดินเนอร์สุดหรู และเขาพาพรีมไปด้วย เธอสวมชุดราตรีสุดสวย และทำให้ทุกคนตะลึง แต่เมื่อถึงเวลาต้องเต้นรำ พรีมกลับกระซิบเบาๆ ข้าไม่เคยเต้นรำแบบนี้มาก่อน ณดลยิ้ม ก็แค่ทำตามฉันก็พอ พรีมเผลอก้าวผิด ทำให้เธอเซไปชนหน้าอกของณดลแบบเต็มๆ ณดลรีบจับตัวเธอไว้ก่อนที่เธอจะล้ม ถ้าจะเต้นรำก็ต้องเชื่อใจคู่เต้นนะ ณดลกระซิบเบาๆข้างหูเธอ หัวใจของพรีมเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน วันหนึ่ง ฝนตกหนักกระทันหัน พรีมกับณดลมีเพียงร่มคันเดียว พรีมพยายามดึงร่มไปทางตัวเอง แต่ณดลก็พยายามดึงกลับให้เธอเปียกน้อยที่สุด เจ้ากางร่มให้ตัวเองบ้างสิ พรีมบ่น ณดลหัวเราะเบาๆ เธอสำคัญกว่าฉันไง พรีมหน้าแดง ข้าจะเปียกก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย ณดลมองเธอเงียบๆก่อน จะยิ้มอ่อนโยน ฉันไม่ปล่อยให้เธอเปียกหรอก พรีมฝันถึงยุคอดีตอีกครั้ง คราวนี้เธอเห็นภาพของตัวเองเต้นรำกับชายหนุ่มที่ดูเหมือนณดล เจ้าเป็นใครกันแน่ ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าข้าเคยพบเจ้ามาก่อน เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา และพบว่าณดลกำลังหลับอยู่บนโซฟาข้างๆ เธอมองเขาเงียบๆ และผล็อยยิ้มออกมา ข้ามีความสุขเวลาที่อยู่กับเจ้า พรีมเพิ่งรู้ว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของณดล เธอจึงตั้งใจทำเซอร์ไพรส์ แต่ปัญหาคือ เธอไม่เคยจัดงานวันเกิดมาก่อน ในยุคของข้า เรามีแต่เทศกาลใหญ่ๆไม่มีวันเกิดหรอก พรีมบ่นขณะพยายามห่อของขวัญ ซึ่งเละเทะสุดๆ วันรุ่งขึ้น เธอแอบเข้าไปในห้องณดลตอนเช้า แล้วตะโกนเสียงดัง สุขสันต์วันเกิด ณดล ณดลสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที พรีม ตกใจหมด เธอยิ้มกว้างแล้วยื่นกล่องของขวัญที่ห่อเบี้ยวเบี้ยวให้เขา ณดลมองมันด้วยความเอ็นดู ข้าห่อเองเลยนะ สวยใช่ไหม พรีมพูดอย่างภาคภูมิใจณดลหัวเราะเบาๆ สวยมาก แต่เธอรู้ไหมว่ากล่องมันเปิดเองได้เลยนะ ณดลต้องถ่ายแบบคู่กับนางแบบสาวสุดฮอต พรีมแอบไปดูในกองถ่าย และเผลอรู้สึกหงุดหงิดเมื่อเห็นณดลยิ้มให้ผู้หญิงคนอื่น ยิ้มแบบนั้น เขาไม่เคยยิ้มให้ข้าบ้างเลย พรีมพึมพำก่อนจะรู้สึกตัว เดี๋ยวเดี๋ยวข้าพูดอะไรออกไปเนี่ย หลังจากถ่ายแบบเสร็จ ณดลเดินกลับมาหาพรีมที่กำลังนั่งหน้าบูดอยู่ เป็นอะไร ณดลถามพร้อมยิ้มมุมปาก ทำไมทำหน้าแบบนั้น ข้าไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย พรีมรีบหันหน้าหนี ณดลแกล้งขยับเข้าใกล้ แน่ใจเหรอ พรีมหน้าแดง รีบลุกหนีทันที ข้าไปก่อนล่ะ ณดลหัวเราะเบาๆ หึงก็บอกได้นะ ณดลพาพรีมไปเที่ยวทะเลเป็นครั้งแรก พรีมตื่นเต้นมาก แต่เมื่อเธอลองเดินไปที่ชายหาด ข้าไม่ชอบทราย มันเข้าไปในรองเท้าของข้าเต็มเลย พรีมบ่นขณะกระโดดหนีคลื่นเล็กๆ ณดลหัวเราะ เธอนี่มัน แก่นจริงๆ พรีมหันไปจ้องเขา เจ้าหัวเราะข้าเหรอ ถ้าอย่างนั้น รับน้ำทะเลไปซะ เธอตักน้ำสาดใส่ณดลเต็มๆ ณดลอึ้งไปชั่วครู่ก่อนจะยิ้มเจ้าเล่ห์ งั้นเธอก็ต้องรับคืนเหมือนกัน ณดลรีบสาดน้ำกลับไป ทั้งคู่หัวเราะสนุกสนานราวกับเด็กๆ คืนหนึ่ง ไฟดับกระทันหัน พรีมที่ไม่คุ้นชินกับความมืดในยุคปัจจุบันสะดุ้งตกใจ และเผลอไปจับแขนณดลไว้แน่น ข้ากลัว ในยุคของข้า เรามีแต่ตะเกียงไม่มีอะไรดับกระทันหันแบบนี้ ณดลลูบหลังเธอเบาๆ มันแค่ไฟดับเดี๋ยวก็กลับมา พรีมเงยหน้ามองเขา แสงจากเทียนที่ส่องกระทบใบหน้าของณดล ทำให้เธอเผลอใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว ข้ารู้สึกแปลกๆอีกแล้ว เธอพึมพำเบาๆ ณดลขมวดคิ้ว อะไรนะ พรีมรีบส่ายหน้า ไม่มีอะไร วันหนึ่ง ขณะที่ณดลกำลังนั่งทำงานอยู่ พรีมเดินเข้ามาหยิบของ แต่บังเอิญสะดุดแล้วล้มลงไปตรงๆในอ้อมแขนของณดล ทั้งสองคนชะงักไปชั่วครู่ ใบหน้าของพรีมอยู่ใกล้กับณดลมาก จนเธอสามารถมองเห็นประกายในดวงตาของเขา หัวใจเธอเต้นแรง ข้า ข้าต้องไปแล้ว เธอรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีไป ทิ้งให้ณดลนั่งยิ้มขำอยู่คนเดียวณดลมีมอเตอร์ไซค์คันโปรด และพรีมรู้สึกตื่นเต้นเมื่อเห็นมัน เธอจึงอ้อนณดลขอขี่ดูสักครั้ง ให้ข้าลองขี่หน่อยสิ ข้าขี่ม้าเก่งนะ ขี่เจ้านี่ก็คงไม่ต่างกัน ณดลขมวดคิ้ว มันต่างกันมากนะพรีม แต่สุดท้ายเขาก็ยอมให้เธอลอง โดยมีเขานั่งซ้อนหลังเพื่อคอยช่วยควบคุม พอพรีมบิดคันเร่งรถพุ่งออกไปเร็วเกินไป มันเร็วกว่าม้าตั้งเยอะเลย เธอร้องลั่นณดลรีบจับเอวเธอไว้แน่น ฉันบอกแล้วไงว่าไม่เหมือนกัน สุดท้ายทั้งคู่ต้องจอดรถด้วยเสียงหัวเราะ พรีมหันมายิ้มให้ณดล ข้าคิดว่าข้าจะไม่ขี่มันอีกแล้ว พรีมพยายามทำอาหารอีกครั้ง หลังจากความล้มเหลวครั้งแรก คราวนี้เธอศึกษามาอย่างดี ข้าจะต้องทำให้ได้ เธอกล่าวอย่างมุ่งมั่น ณดลมองเธอด้วยรอยยิ้ม งั้นฉันจะช่วยเธอเอง พรีมกับณดลช่วยกันทำแพนเค้ก แต่พอถึงตอนพลิกแพนเค้ก พรีมกลับทำมันลอยขึ้นไปติดเพดาน อะ ข้าว่าเรามีปัญหาแล้วล่ะ เธอพูดเสียงเบา ณดลหัวเราะออกมา ปัญหาคือฉันต้องเรียกช่างมาทำความสะอาดเพดาน ณดลเลือกหนังรักเรื่องหนึ่งให้พรีมดู แต่เธอกลับหัวเราะกับฉากซึ้งๆซะอย่างนั้น ทำไมเจ้าหัวเราะล่ะ นี่มันฉากเศร้านะ ณดลถามงงๆพรีมหัวเราะจนท้องแข็ง ข้าแค่คิดว่า ถ้าเป็นข้า ข้าคงไม่ยอมให้ตัวเองเศร้าแบบนี้ ข้าคงตบพระเอกไปแล้ว ณดลส่ายหัว เธอนี่มัน แต่พอถึงฉากจบที่พระเอกกับนางเอกสารภาพรักกัน พรีมกลับเงียบไป หัวใจเธอเต้นแรงแปลกๆ เพราะมันทำให้เธอนึกถึงตัวเองกับณดล เจ้าจะรู้ตัวไหมนะ ว่าข้ากำลังคิดถึงเจ้าอยู่ เธอพึมพำเบาๆ ณดลพาพรีมไปเลือกชุดสำหรับงานกาล่าดินเนอร์อีกครั้ง แต่คราวนี้เขาตะลึงไปชั่วขณะเมื่อพรีมเดินออกมาจากห้องลองชุด เธอสวมชุดราตรีสีแดงเพลิง สง่างามและงดงามจนทุกคนในร้านต้องหันมามอง ณดลกระแอมเบาๆ ก่อนจะพูด เธอ ดูดีมาก พรีมยิ้มอย่างภาคภูมิใจ แน่นอน ข้าก็ต้องสวยอยู่แล้ว แต่ในใจของณดล เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าหัวใจของเขาไม่ได้มองเธอเป็นเพียงคนที่ต้องดูแลอีกต่อไป วันหนึ่ง พรีมสะดุดขณะเดินขึ้นบันได เธอเสียหลักและล้มลงไปตรงๆในอ้อมแขนของณดล ทั้งสองคนหยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด ณดลกระซิบเบาๆ เธอควรระวังตัวมากกว่านี้นะ พรีมรีบดันตัวเองออก ข้าไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย ณดลยิ้มมุมปาก แต่ฉันไม่ว่าอะไรหรอกนะ พรีมหันหลังหนีไปทันทีหน้าแดงไปถึงหู วันหนึ่ง พรีมกำลังนั่งดูละครโรแมนติกเรื่องหนึ่งอยู่ในห้องนั่งเล่น และบังเอิญถึงฉากที่พระเอกกอดนางเอกแน่นๆ เพื่อปลอบใจ เฮ้อ การกอดมันช่วยทำให้รู้สึกดีขนาดนั้นเลยเหรอ เธอพึมพำ ณดลที่นั่งทำงานอยู่ข้างๆได้ยินเต็มสองหู เขาหันมามองเธอพร้อมรอยยิ้ม เจ้าเล่ห์ อยากลองไหมล่ะ พรีมสะดุ้งรีบกอดหมอนแน่น ข้าแค่สงสัยเฉยๆไม่ได้อยากลองนะ ณดลหัวเราะเบาๆ แต่ดูจากหน้าเธอ ฉันว่ายังไงก็อยากลองแน่ๆ พรีมกับณดลต้องไปงานอีเวนต์ แต่ระหว่างทางลิฟต์ดันขัดข้อง ทำให้ทั้งคู่ติดอยู่ในลิฟต์ด้วยกัน ข้าจะออกไปได้เมื่อไหร่ ข้ารู้สึกอึดอัด พรีมพูดเสียงสั่น ณดลยิ้มบางๆ ก่อนจะพูดเสียงนุ่ม ใจเย็น ใจเย็นนะ ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว พรีมหันไปสบตา เขาเธอรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอย่างประหลาด จนเผลอพึมพำออกมาเบาๆ ข้าไม่ได้รำคาญเจ้าเลยนะ ณดลเลิกคิ้ว อะไรนะ พรีมรีบส่ายหน้า ไม่มีอะไร ณดลตัดสินใจสอนพรีมขับรถ เพราะเธออยากลองขับด้วยตัวเอง ง่ายนิดเดียว แค่เหยียบคันเร่งเบาๆ แล้วค่อยๆบังคับพวงมาลัย ณดลอธิบาย พรีมยักหน้า แล้วเหยียบคันเร่งเต็มแรงจนรถพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว พรีม เบาๆหน่อย ณดลร้องลั่นพรีมกรี๊ด ข้าพยายามแล้ว หลังจากรถจอดสนิท ณดลถอนหายใจยาว เธอเก่งมาก แต่ฉันคิดว่าเราควรหยุดไว้แค่นี้ก่อน พรีมเริ่มฝันถึงความทรงจำในอดีตบ่อยขึ้น คราวนี้เธอเห็นตัวเองเต้นรำกับชายหนุ่มปริศนาในชุดนักรบ ซึ่งดูคล้ายณดลอย่างน่าประหลาด เจ้าคือใครกันแน่ เธอพึมพำในฝัน เมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธอหันไปมองณดลที่กำลังหลับอยู่ข้างๆ หรือว่าเราสองคนเคยรู้จักกันมาก่อน ณดลกับพรีมติดฝนขณะเดินเล่นที่สวน พวกเขาวิ่งไปหลบฝนที่ศาลาเล็กๆ ณดลหันไปมองพรีมที่กำลังยิ้มขณะยื่นมือไปรับสายฝน เขาค่อยๆดึงเสื้อแจ็คเก็ตของตัวเองมาคลุมให้เธอ เธอจะเปียกหมด พรีมหัวใจเต้นแรง เธอเงยหน้ามองเขา ครั้งนี้เธอไม่ได้หลบตา แต่กลับจ้องเขานิ่งๆ ณดลเองก็รู้สึกได้ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อพรีมมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไปแล้ว